เอาละครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาอีกครั้งในนิยายวายเรื่องเข้าครัวกับคีสโดยคุณผู้เขียน สิบเก้า กันยาตอนที่ สามสิบสอง นะครับถ้าใครสนใจ E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทักไปสอบถามคุณผู้เขียนได้เลยนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่ สามสิบสอง หม้อแรงดันกับการตุ๋นเนื้อวัว คดีความระหว่างเวคอมิเนียนและเบต้าจบลงภายในสองเดือน คีสไม่ค่อยแน่ใจนักว่ามันเป็นเรื่องปกติหรือไม่ที่คดีความจบลงรวดเร็วและมีคำตัดสินออกมาแล้ว แต่ได้ยินโอมานบอกว่าจบลงเร็วก็ดีแล้ว ดังนั้นเขาจึงคิดว่ามันคงจะรวดเร็วกว่าคดีอื่นๆเป็นแน่ เขาไม่ได้สอบถามรายละเอียดอะไรจากวิลเลียม และวิลเลียมเองก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟัง ข่าวที่เขาได้รับมาก็มาจากโซเชียลมีเดียและช่องทางต่างๆทั้งนั้น คำตัดสินคือการชดใช้ความเสียหายตามที่คาดไว้ มูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นและจำนวนเงินที่เบต้าต้องจ่ายให้เวลคอนวีเนียนมากถึง ห้าพันหกร้อย ล้านเหรียญเลยทีเดียว ส่วนระยะเวลาที่ถูกร่นขึ้นมาให้รวดเร็วขนาดนี้ก็เป็นเพราะเบต้าอยากจบเรื่องราวและการตีข่าวนี้โดยเร็ว พวกเขาทำธุรกิจที่ต้องพึ่งพาผู้บริโภค ยิ่งคดีความยืดเยื้อมากขึ้นเท่าไหร่ ชื่อเสียงก็จะยิ่งแย่ลงเท่านั้นแต่ก็ได้ยินมาเหมือนกันว่า ห้าพันหกร้อย ล้านเหรียญเป็นจำนวนเงินที่เบต้าสู้สุดๆแล้ว ตอนแรกเกือบจะถึง หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญเลยทีเดียว เมื่อเรื่องราวระหว่างสองบริษัทจบลงความสัมพันธ์ระหว่างคีสและแบนรอน ก็เหมือนสิ้นสุดลงตามไปด้วย เขาไม่มีอะไรที่จะต้องติดต่อกับทางนั้นอีก และดูเหมือนว่าคนทางนั้นก็คงจะโดนตักเตือนให้เลิกยุ่งกับเขาไปแล้วเรียบร้อย ความสงบสุขกลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้คีสไม่ต้องคอยกลัวหรือกังวลแล้วว่าภาพฝันร้ายจะย้อนกลับมาอีกครั้ง มันจบลงแล้ว มันจบลงแล้วจริงๆ คิดอะไรอยู่หืม วิลเลียมเอ่ยถามเมื่อเดินเข้ามาในห้องนอน วันนี้เป็นคืนเดือนมืดท้องฟ้ามีดวงดาวส่องประกายอยู่เต็มพื้นที่ที่สามารถมองเห็นได้ ไม่แปลกนักที่คีสออกมานั่งรับลมชมดาวอยู่ที่ระเบียงแบบนี้ คิดว่าเปิดร้านแล้วจะเป็นยังไงบ้าง คีสโกหกเขาไม่อยากบอกว่าคิดถึงเรื่องครอบครัวของแบนรอนอยู่ แม้จะเป็นเพียงแค่การนึกถึงแต่เขาก็ไม่อยากบอกออกไป ยังไงแล้วเขาก็ไม่ได้ทุกข์ใจเมื่อนึกถึงมันอีก คนคงเยอะมากๆขอให้เป็นแบบนั้นเถอะครับกลัวแต่จะไม่มีคนนะสิ อย่าเพิ่งคิดไปไกลถึงตอนนั้น เมื่อวานเข้าไปดูร้านมาเป็นยังไงบ้างครับ โอเคแล้วเหลือตกแต่งอีกนิดหน่อยแล้วก็ทำความสะอาดเดือนหน้าน่าจะขนของเข้าไปเตรียมเปิดร้านได้ สั่งของไว้แล้วใช่ไหม สั่งแล้วครับคุณพ่อลงทุนให้เยอะมาก ยังไงก็ได้คืนกลับมาอยู่แล้ว พ่อไม่เคยเดาผิดหรอก อืม ขอให้เป็นแบบนั้น คีสได้แต่ภาวนาให้เงินที่เวลลิงตันลงทุนไปกับร้านอาหารของเขาประสบความสำเร็จและได้คืนกลับไปอย่างรวดเร็ว แล้วทานข้าวหรือยังครับ ผมแบ่งไว้ให้แล้วนะ ไลล่าอุ่นให้แล้ว พรุ่งนี้ก็วันหยุดแล้ว ไปนอนก่อนก็ได้ ไปด้วยกัน พรุ่งนี้ต้องไลฟ์อีก ขอนั่งแป๊บนึง เข้าใบไม้ผลิแล้วอากาศดี อย่าอยู่นานเดี๋ยวไม่สบาย รับทราบครับผม วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเมื่อคีสได้ลองใช้ชีวิตในแบบใหม่ๆ อีกไม่นานก็จะครบหนึ่งปีที่คีสเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่แล้ว และมันก็จะครบรอบหนึ่งปีที่คีสเคยตัดสินใจที่จะจบชีวิตตัวเองด้วยเช่นกัน เขาพยายามที่จะไม่คิดถึงเรื่องนั้นและหวังว่าคนรอบตัวก็จะไม่คิดถึงเรื่องนั้นด้วยเช่นกัน ตอนนี้คีสกลายเป็นคนใหม่ ไม่มีอีกแล้วคีสที่เก็บตัว ไม่มีความมั่นใจ และทำตัวหดหู่อยู่ตลอดเวลา ความคิดที่จะจากลาไปก่อนวัยอันควร ไม่เคยมีอีกเลยหลังจากที่ได้รับโอกาสและได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ตอนนี้เขามีความสุขมากและรักตัวเองมากๆเช่นกัน การ live stream จะเริ่มต้นขึ้นในสาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับทุกคน คีสยิ้มกว้างทักทายผู้ชมในช่วงบ่ายของวันเสาร์ วันที่เขาจะมา live stream ทำอาหารในทุกๆสัปดาห์ เข้าสู่ช่วงใบไม้ผลิแล้วอากาศอุ่นขึ้นมากผมชอบมากเลย แต่ก็ระวังป่วยเพราะอากาศเปลี่ยนกันด้วยนะครับ สวัสดีค่ะชอบเหมือนกันเลย สวัสดีครับเชฟ วันนี้เตรียมซักเสื้อกันหนาวค่ะ เหลือแค่คาร์ดิแกนแล้ว อากาศถูกใจน้องหมาน้องแมวมากๆ ปล่อยไปวิ่งเล่นที่สนามได้แล้ว ใครๆก็ชอบฤดูนี้ พออากาศเริ่มอุ่นขึ้นก็เริ่มอยากทานอาหารรสจัดๆครับ หน้าหนาวที่ผ่านมาเราทานอาหารเบาๆกันทั้งนั้นเลยนะเนี่ย มีแต่ซุปทั้งนั้น ไลฟ์นี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศกันสักหน่อย อะไรก็กินได้หมดเลยเชฟ พออากาศอุ่นขึ้นก็เริ่มขยันครับ ตอนหนาวมันขี้เกียจเลยทำแต่อะไรง่ายๆ เชฟมีของเล่นใหม่อีกแล้วใช่ไหม ทำไมยิ้มแปลกๆ โอ๊ะมีคนเอาถูกด้วยว่าผมมีของเล่นใหม่อะ ไลฟ์นี้ผมจะมาขายของละครับ คีสเฉลย เขาเดินไปยังชั้นวางของที่ปกติจะอยู่อีกฝั่งของเคาน์เตอร์ครัว วันนั้นมีหม้อหน้าตาแปลกประหลาดวางอยู่สามใบ ยังไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไร เพราะมันยังไม่ถูกเปิดตัว นี่เลยครับ ของเล่นใหม่ของผมในวันนี้ หม้อเหรอ เหมือนหม้อหุงข้าวโบราณเลย สัญลักษณ์เวลคอนกระแทกตามาก จะเปิดพรีเหมือนหม้อทอดไหมเชฟ รอบนี้จะรีบพรีจะได้ของเร็วๆบ้าง มีเรื่องให้เสียเงินอีกแล้วสินะ เรามาทำความรู้จักกับเจ้าหม้อตัวนี้กันก่อนนะครับ หม้อตัวนี้ชื่อว่าหม้อแรงดัน เป็นเครื่องครัวที่จะทำให้อาหารที่ต้องใช้เวลาต้มหรือตุ๋นนานๆเสร็จเร็วขึ้นด้วยแรงดันที่สูงมากๆ การใช้งานไม่ยาก แต่ต้องมีความระมัดระวัง อาจจะไม่เหมาะกับบ้านไหนที่ทำครัวเล็กๆ ทานกันแค่ในบ้าน แต่ถ้าบ้านไหนคนเยอะๆชอบทำอาหารก็มีไว้สักตัวได้เลย เขาอธิบายพร้อมกับตบลงบนหม้อแรงดันรูปทรงสวยงามเบาๆ คิดภาพไม่ออกเลยเชฟ แพงไหม ถ้าทำกินคนเดียวก็ไม่เหมาะเหรอเชฟ ถ้าทำทานคนเดียวเหมาะไหม ผมว่ามันขึ้นอยู่กับความชอบมากกว่านะครับ ราคาขายปกติจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย เหรียญครับ ถ้าไหวก็เอาเลย อึ้งไปเลย เก้าพันเก้าร้อย เลยนะ หม้ออะไรเนี่ย แทบซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้าได้เลย แต่พิเศษสำหรับวันเปิดตัวที่จะมาถึงในสัปดาห์หน้า โปรโมชั่นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดพัน กว่าเหรียญ ใครที่อยากรู้รายละเอียดก็รอติดตามจากเพจ Official ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณที่สนใจในผลิตภัณฑ์ของพวกเรา ทุกท่านสามารถอ่านรายละเอียดการสั่งจองและสั่งซื้อรวมถึงรายละเอียดการเปิดตัวสินค้าได้ที่เพจของเรา หวังว่าจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังนะครับ ว้าว เวลคอนมาเองเลย ไปอ่านมาด้วยความไวแสงสรุปคือมีให้สั่งจองเหมือนเดิมแต่จำกัดจำนวน ใครที่จองไม่ทันแล้วอยากได้รอซื้อวันเปิดตัวได้อีกรอบ ลดต่างกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ อ้าว นึกว่าจะเปิดพรีเหมือนหม้อทอดซะอีก มีคนมาสรุปให้แล้ว อ่านกันเร็วมากเลยครับ รอบนี้เวลคอนจะเปิดให้สั่งจองล่วงหน้าในจำนวนจำกัดเท่านั้น ด้วยราคาที่มันแพง และมันไม่ได้มีความจำเป็นในครัวเรือนทั่วไปขนาดนั้น ก็เลยผลิตรอบจองออกมาน้อยกว่าหม้อทอดมากๆ ใครที่อยากตัดสินใจก็ตัดสินใจยาวๆได้เลยครับ รอรีวิวจากคนที่ใช้จริงก่อนก็ได้ หรือจะมาตัดสินใจจากอาหารในไลฟ์ของวันนี้ก็ได้เหมือนกัน นึกว่าเวลคอนจะเล่นใหญ่เหมือนเปิดตัวหม้อทอดซะแล้ว ก็แพงจริงๆนั่นแหละ น่าจะเหมาะกับพวกร้านอาหารมากกว่า อยากรู้ข้อดีข้อเสีย หรือทำไมเราถึงควรมีหม้อตัวนี้อยู่ในบ้านค่ะเชฟ ข้อดีข้อเสียเหรอครับ มันสามารถลดระยะเวลาในการทำอาหารที่ต้องใช้เวลานานๆ อย่างการต้มหรือการตุ๋นได้ครับ อืม จำกระดูกหมูตุ๋นเห็ดหอมได้มะ เราต้องตุ๋นไปหลายชั่วโมง แต่ถ้าใช้หม้อใบนี้ก็ลดเวลาลงเหลือแค่ สามสิบ นาทีได้ครับ ส่วนมากก็น่าจะเป็นเมนูเนื้อหมูหรือเนื้อวัวที่ต้องการความนุ่มของเนื้อ หรือถ้าเป็นเมนูซุปก็ต้องเป็นซุปที่ต้องการความเข้มข้น สามสิบ นาทีเองเหรอ ซื้อเวลานี่เอง ส่วนข้อเสียคือราคาที่มันสูง ถ้ามีเวลาในการทำอาหารผมว่าตุ๋นหม้อปกติไปก็ได้ แต่ถ้าคนในบ้านเยอะ หรือต้องการลดระยะเวลาทำอาหาร เจ้าตัวนี้จะตอบโจทย์ครับ มีคนบอกว่าเป็นการซื้อเวลา ผมเห็นด้วยนะ มันก็ซื้อเวลาจริงๆนั่นแหละ เพราะแบบนี้เวลคอนเลยไม่ได้ตีตลาดครัวทั่วไปสินะ งั้นรอรีวิวก่อนก็ได้ ถ้ามีหม้อใบนี้จะทำเมนูเนื้อวัวบ่อยขึ้นไหมเชฟ ผมชอบเนื้อวัวครับ เอาละครับ เรากลับไปที่การทำอาหารด้วยหม้อแรงดันกันดีกว่า จริงๆผมก็ไม่ได้รู้รายละเอียดเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ถึงวันที่เปิดตัวแต่ก็อยากให้คนที่สนใจได้ทดลองใช้กันก่อน วันนี้ก็เลยจะมาทำเมนูที่ต้องใช้หม้อแรงดันกัน ใช่แล้ว รอบนี้เขาไม่ได้รู้รายละเอียดของผลิตภัณฑ์มากเท่าครั้งที่ได้ทดลองใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน นอกจากวิธีการใช้งานแล้ว ก็ไม่ได้มีการนัดแนะเรื่องช่วงเวลาขายของหรือการสั่งซื้อล่วงหน้า เป็นการขายของที่สบายๆไม่ต่างจากครั้งก่อนๆเลย ส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้นเวลคอนวีเนียนจะเป็นคนประกาศและอธิบายเอง ใครที่มีเวลาลองไปอ่านคู่มือของหม้อได้นะ เวลคอนลงให้อ่านแล้ว ถ้าไม่ได้จะขายให้ทุกบ้านแบบหม้อทอดก็เข้าใจได้ที่ไม่ได้โฆษณาเยอะ เมื่อกี้เห็นมีคนถามถึงเนื้อวัว ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูเนื้อวัวที่ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ นอกจากสเต็กแล้วผมว่ามันต้องใช้เวลา ยิ่งเป็นเมนูต้มหรือตุ๋นก็ยิ่งต้องใช้เวลาหลักชั่วโมงเลยครับ กว่าที่เนื้อมันจะนุ่มนะ แต่วันนี้เรามีผู้ช่วยพิเศษทำเร็วทานเร็วแน่นอน จดเลยครับ ไม่มีหม้อทอดแต่มีเวลา ตุ๋นวันนี้พรุ่งนี้ค่อยกินก็ได้ ไม่รู้จะซื้อไปทำไมแต่ของมันต้องมี ไปอ่านเม้นมา มีคนถามด้วยว่าทำไมไม่เปิดพรีเหมือนหม้อทอด คำตอบเหมือนเชฟเลย ถ้าไม่จำเป็นอย่าเพิ่งซื้อ มันแพง นี่คำตอบจาก official นะเนี่ย แล้วแบบนี้จะเอากำไรจากไหนล่ะเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ตอบยากครับว่ากลุ่มเป้าหมายคือใคร แต่ตอนนี้ก็คงจะตีตลาดร้านอาหารกับบ้านที่ชอบทำอาหารได้แล้ว ไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนกันไหม ตั้งแต่มีไลฟ์เชฟร้านอาหารก็อร่อยขึ้นหลายร้านเลย บวกบวกบวกอร่อยขึ้นจริง เหมือนเชฟเป็นเทพด้านการทำอาหารมาช่วยเหลือพวกเรา เมนูวันนี้ชื่อว่าสตูเนื้อวัวครับ ถ้าไม่มีหม้อแรงดันต้องตุ๋นเนื้ออย่างน้อยสองชั่วโมงกันเลย แต่พอมีเจ้าหม้อตัวนี้ เราจะใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงก็พอครับ มาดูกันเลยว่าจะใช้อะไรบ้าง คีสปรับมุมกล้องให้ถ่ายไปยังเคาน์เตอร์ครัวที่มีวัตถุดิบวางเรียงเอาไว้ เนื้อวัวจะใช้ส่วนไหนก็ได้ เหนียวแค่ไหนก็ทำให้นุ่มได้ครับ มันฝรั่ง แครอท มะเขือเทศ หอมใหญ่ ซอสมะเขือเทศ ไวน์แดง เกลือ พริกไทย ตัวน้ำซุปเนื้อเราจะใช้ซี่โครงกับซอสปรุงรส ถ้าใครไม่ชอบเนื้อวัวจะเปลี่ยนเป็นเนื้อหมูหรือไก่ก็ได้นะครับ เวลาที่ใช้ก็จะน้อยกว่า เนื้อวัวส่วนดีๆมันแพงอ่ะเชฟ เปิดตัวมาด้วยเมนูพรีเมียมและ luxu ในรสจัดจ้านของเชฟ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราจะเริ่มจากการหุงข้าวกันก่อนเลยครับ ไม่น่าจะต้องทำให้ดูแล้วเนาะ ผมเชื่อว่าคนที่อยู่กับผมมานานจะต้องหุงข้าวสวยๆได้แล้วแน่นอน พ่อครัวเริ่มต้นที่การหุงข้าว เขาไม่ได้ทำให้ดูแต่ทำครัวด้วยความรวดเร็วตามความเคยชิน ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีหม้อหุงข้าวก็เริ่มทำงาน ใช่แล้วเชฟ เรื่องหุงข้าวไว้ใจได้เลย ใครยังหุงไม่ได้ก็ฝึกมาใหม่นะครับ มาเริ่มทำสตูเนื้อวัวกันดีกว่า ก่อนอื่นต้องเตรียมวัตถุดิบก่อนนะครับ เราจะหั่นเนื้อวัวแล้วก็ผักให้เป็นลูกเต๋า ไม่ต้องเล็กมาก เราจะตุ๋น ถ้าเล็กมากมันจะสุกเกินแล้วก็เละได้ครับ ขนาดประมาณนี้กำลังดี เชฟได้เนื้อชิ้นใหญ่สุดๆน่าจะแพงมากแน่ๆเพื่อใครไม่ได้เข้าวงการเนื้อวัวนะครับเนื้อวัวมีหลายเกรดและก็หลายราคามากส่วนที่ใช้ก็แล้วแต่เมนูที่ทำระดับเชฟก็น่าจะคลาส S แน่นอน ใครจะจองหม้อแรงดันรีบไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมด่วนๆนะคะ เวลคอนปรับกฎนิดหน่อย ไม่คิดว่าจะมีคนสนใจเยอะขนาดนี้ เห็นเชฟมีแล้วเราก็ต้องมีสินะ รวยโคตรๆแค่หั่นเนื้อก็เหนียวแล้วสงสัยได้ทำสตูไก่แน่เลย แต่วันนี้ขายของแบบงงๆอยู่นะ ไม่ได้ละเอียดแบบหม้อทอดแต่ก็ยังมีคนอยากซื้อตามสุดไปเลย เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเรามาเริ่มทำอาหารกันครับก่อนอื่นเราจะมาทำน้ำซุปกันก่อนนะถ้าใครมีน้ำสต๊อกก็เอามาใช้ได้เลยนะครับพอดีที่บ้านไม่ค่อยทานซุปเนื้อเท่าไหร่ก็เลยไม่มีสต๊อกเนื้อ วิธีทำก็ง่ายๆต้มซุปปกติแต่ใช้กระดูกติดเนื้อของวัวแทน เดี๋ยวผมจะลองใช้หม้อแรงดันเลยนะครับ จากซุปปกติที่ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงจะเข้มข้น วันนี้เราจะต้มซุปแค่สิบนาทีก็พอ การต้มน้ำซุปเริ่มต้นด้วยการปรุงรสในน้ำเดือด และใส่กระดูกวัวลงไป คิวสาธิตการใช้หม้อแรงดันอย่างช้าๆเพราะมันต้องใช้ความระมัดระวังในการใช้จริงๆ แค่นี้ก็ใช้ไฟกลางค่อนแรงได้แล้ว ปิดฝาแล้วเช็คให้ดีว่ามันลงล็อกหมุนตัวล็อกให้มันล็อกฝาไว้ครับ เช็ครูระบายไอ้น้ำด้วยว่าไม่อุดตันหรือไม่มีอะไรไปบังแค่นี้ก็ใช้ไฟกลางค่อนแรง จับเวลาสิบนาที ก็ไม่ได้ใช้ยากเท่าไหร่แค่ต้องมีความรอบคอบซึ่งเราไม่มี แค่ใช้เวลาต้มซุปน้อยลงก็น่าซื้อแล้วครับ การทำอาหารจะไม่ใช่เรื่องที่ใช้เวลานานอีกต่อไป มันหนักไหมเชฟ ดูเหมือนจะหนักมาก น้ำหนักของหม้อแหละครับผมว่ามันหนักกว่าหม้อทั่วไปเยอะอยู่นะ น่าจะเป็นวัสดุที่ใช้ครับ มันต้องทนความร้อนแล้วก็แรงดันได้ดี แต่ยกคนเดียวได้อยู่นะไม่ได้หนักขนาดนั้น ถึงขนาดยกไม่ขึ้นนะ มีมาแจกด้วยไหมเชฟ เวลคอนคาดการผิดมากในรอบนี้แฟนคลับเชฟเป็นสุลต่าน แป๊บๆก็สิบนาทีแล้วเหรอเร็วมาก เปิดเลยเชฟอยากได้กลิ่นหม้อมันเก็บกลิ่นดีไปหน่อย แป๊บเดียวเองทุกคนตอนนี้ซุปเสร็จแล้วครับเรามาชิมกันก่อนดีกว่านี่แค่ซุปนะ ยังไม่ได้เริ่มทำเมนูหลักเลยเนี่ย ไม่นานนักซุปในหม้อแรงดันก็ครบเวลา คีสปิดเตาให้เรียบร้อย แล้วเปิดตัวล็อกฝาก่อนจะเปิดฝาหม้อออก กลิ่นหอมเข้มข้น ตีขึ้นจมูกทั้งยังของคีสและผู้ชมทางบ้าน กลิ่นของมันเข้มข้นกว่าการต้มซุปปกติมาก บ่งบอกได้เลยว่า ซุปหม้อนี้จะต้องรสชาติดีอย่างแน่นอน แค่ซุปก็น่าทานแล้วครับ มาชิมกัน ครั้งแรกเลยที่ได้ลองซุปจากกระดูกวัว เข้มข้นมากเชฟ ต้มปกติไม่ได้ขนาดนี้นะ กลิ่นเนื้อวัวโดดออกมาเลย แต่ก็หอม ไม่อยากวางช้อนเลยครับ เขาหัวเราะออกมาเมื่อชิมน้ำซุปไปหลายช้อน แม้อากาศจะอุ่นขึ้นแล้ว แต่ก็ยังมีความเย็น ได้ซดน้ำซุปร้อนๆมารู้สึกดีเป็นอย่างมาก แต่เราต้องพักไว้ก่อน มาเริ่มทำอาหารกันเถอะ ถึงกับต้องไปอุ่นซุปมาซดบ้าง ไม่ต้องหวานก็ได้เชฟ กินเลยทั้งไลฟ์ หมักเนื้อวัวกับพริกไทยแล้วก็เกลือครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วพักไว้ก่อน กลิ่นเนื้อวัวแรงจริงๆด้วย เชฟ อยากไปร้านเชฟแล้ว ต้องลองซื้อมากินบ้าง ต่อไปก็ไม่ต้องตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันนิดหน่อยแล้วรอให้ร้อน เราจะเอาเนื้อลงไปจี่ ไม่ต้องสุกมากนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปตุ๋นต่อ ไหนๆก็จะต้มแล้ว จะจี่ทำไมอะเชฟ แยกไม่ออก กลิ่นเหมือนหมูทอด พอสีของเนื้อเปลี่ยนแล้วก็ใส่หอมใหญ่กับแครอทลงไปผัดด้วยครับ ผัดให้อ่อนตัวสักหน่อยก็ใส่มันฝรั่งแล้วก็มะเขือเทศลงไป ที่ต้องใส่ทีหลังเพราะถ้ามันสุกมากเนื้อจะเละปรุงรสด้วยซอสมะเขือเทศกับไวน์แดง ถ้าใครชอบรสจัดจ้านจะใส่พริกป่นลงไปด้วยก็ได้ หรือจะเก็บไว้ใส่ทีหลังก็ได้เหมือนกันครับ ผมจะใส่ทีหลังนะเผื่อมีคนอยากทานแล้วไม่อยากใส่พริก เผ็ดได้ด้วยพริก แบบนี้นี่เอง นึกว่าเชฟจะลืมไปแล้วว่าจะทำอาหารรสจัด หอมเหมือนกันนะเนี่ย นึกว่ากลิ่นเนื้อจะสาบกว่านี้ซะอีก อยู่ที่คนทำสินะ ทีนี้ล่ะ ได้เวลาของหม้อแรงดันพระเอกของเราแล้ว น้ำซุปที่ต้มไว้ ผมต้มพอดีกับสตูนะครับ ถ้าใครต้มเยอะก็แบ่งเก็บได้เลย เทเนื้อเผื่อที่ผัดลงไปได้เลยครับ คนให้เข้ากัน เติมเกลือนิดหน่อยจะได้เพิ่มรสชาติ ทีนี้ก็ปิดฝาหม้อได้ ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ ไม่ต้องล้างหม้อเลยแค่ตักกระดูกออก เริ่มอยากได้แล้วครับ เราจะตุ๋นประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ตั้งเวลาได้เลย คีสกดตั้งนาฬิกาจับเวลาแล้วลงมือเซ็นเก็บภาชนะที่ใช้แล้วไปไว้ในอ่างล้างจาน ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วนอกจากการรอ สำหรับใครที่อยากทำตาม แต่ว่าไม่มีหม้อแรงดันหรือสู้ราคาไม่ไหว ก็ตุ๋นไปสักชั่วโมงถึงสองชั่วโมงก็ได้ ยิ่งเนื้อหนามากเท่าไหร่ก็ยิ่งใช้เวลามากขึ้นครับ รอบนี้เวลคอนคงกะจะขายเอาสังคม สรุปแฟนคลับเชฟสนใจกว่าที่คิด เวลคอนประกาศออกมาเพิ่มแล้วนะทุกคน เพิ่มจำนวนการจองแล้ว วันจันทร์เตรียมลงทะเบียนได้เลย คีสอ่านคอมเมนต์ระหว่างที่รอเวลาตุ๋นเนื้อวัว ตกใจไม่น้อยที่มีคนให้ความสนใจในหม้อแรงดันมากถึงขนาดนี้ ตอนที่เขารับฟรีมาจากเวลคอนวีเนียนยังบอกไว้เลยว่าผลตอบรับอาจจะไม่มากเท่าที่คิด ใครจะไปรู้ว่าตอนนี้มีแต่คนอยากได้ทั้งที่ราคามันสูงถึงขนาดนั้น กลุ่มเป้าหมายในครั้งนี้คือร้านอาหารตามที่มีคนคาดเดาเอาไว้ เวลคอนวีเนียนไม่ได้คิดว่าแม่บ้านพ่อบ้านทั่วไปจะให้ความสนใจเพราะมันไม่ได้จำเป็นต่อการทำอาหารมากถึงขนาดนั้น แต่สิ่งที่พวกเขาลืมคิดไปก็คือ การที่พวกเขาให้คีสมาโปรโมทแน่นอนว่าคนที่งบไม่ถึงก็มี แต่คนที่มีเงินก็มีอยู่มาก แม้จะยังไม่รู้ว่าซื้อไปแล้วจะได้ใช้หรือไม่ ขอให้ได้สนับสนุนช่องเข้าครัวกับคีสก็พึงพอใจแล้ว ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวได้รับการตอบรับดีเกินคาด ก็ต้องขอบคุณคีสอีกครั้งแล้วที่ทำให้เครื่องครัวของเวลคอนวีเนียนมียอดขายเกินที่คาดไว้อีกครั้งหนึ่ง สามสิบนาทีแล้วครับทุกคน มาลุ้นกันเถอะว่าจะนุ่มอย่างที่คิดไว้ไหม คีสอ่านและตอบคอมเมนต์เพลินๆเสียงสัญญาณของนาฬิกาจับเวลาก็ดังขึ้น มันไม่นานเลยเมื่อเขาได้ใช้เวลาไปกับการพูดคุยกับผู้ชม ไอ้น้ำแรงมากภาพเบลอเลย หอม สงสัยมานานแล้ว หม้อเล็กๆข้างๆเชฟต้มอะไร โหน้ำเกือบแห้งเลย หน้าตาของสตูเนื้อวัวเป็นแบบนี้นะครับเราตุ๋นนานจนน้ำลดไปเยอะมากๆเหลือแค่ก้นหม้อเข้มข้นสุดๆน้ำลดขนาดนี้ในสามสิบนาทีเชื่อแล้วว่าลดเวลาได้ ถ้าปั่นเป็นเนื้อเดียวกันได้คงรวมกันไปแล้ว ผมขอตักข้าวสักครู่นะครับ ระหว่างรอคงมีคนสงสัยบ้างว่า หม้อเล็กๆที่ผมปิดเตาเพราะหม้อแรงดันคือหม้ออะไร มันคือหม้อเนื้อวัวที่ต้มแบบปกติจับเวลาแล้วสามสิบนาทีเท่ากันอยากให้ทุกคนเทียบเนื้อสัมผัสก็เลยทำไว้ด้วยครับเอาล่ะมาชิมกันเลย แง่เชฟไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้พร้อมเชื่อเชฟอยู่แล้ว แค่เห็นก็รู้แล้วว่านุ่ม กลืนน้ำลายจนแม่ถาม ผมจะชิมสตูที่ยังไม่ได้ใส่พริกก่อนนะครับชิมเนื้อไปเลยจะได้รู้ว่านุ่มจริงไหม อือหือดูเข้าเนื้อสุดๆแทบจะละลายในปากนุ่มขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย ไม่คิดว่าจะได้ความนุ่มแบบนี้จากเนื้อวัว สงสัยต้องจองสักตัว เนื้อวัวก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิด นุ่มมากเลยทุกคนน้ำซุปเข้ากับเนื้อแบบเข้มข้นมาก ขอลองทานกับข้าวสักคำนะครับ หมดจานเลยเชฟกินทิปเอา ต้มนานจนไม่มีรสมะเขือเทศแล้ว กะจะปิดรับรสเพราะไม่ชอบเนื้อวัวคิดถูกมากที่อยากลอง ถ้าใครอยากได้รสจัดหน่อยก็ใส่พริกเข้าไปได้เลยครับผมขอใส่สักครึ่งช้อน อากาศเริ่มอุ่นอยากทานอะไรเผ็ดๆครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้โหสีน่าทานมาก แสบท้องแทน เบาได้เบานะเชฟเดี๋ยวกระเพาะทะลุ ก่อนชิมเราจะไปลองชิมเนื้อที่ต้มปกติก่อนนะครับ ใช้เวลาเท่ากันเนื้อส่วนเดียวกันทำเหมือนกันทุกอย่าง พอดีผมแบ่งมานะครับ คีสลุกออกไปตักสตูเนื้อที่ต้มด้วยวิธีปกติ แค่หน้าตาก็ต่างแล้ว น้ำยังไม่ลดเลยครับ ไม่ต่างจากซุปปกติเลยนะเนี่ย ต่างกันขนาดนี้เลยเหรอ จะกินเมนูนี้ต้องเผื่อเวลาสินะ ของผมก็เป็นแบบนี้เศร้ามากต้องต้มต่อ มาชิมเฉพาะเนื้อวัวกันดีกว่า พวกผักมันสุกอยู่แล้วแต่อาจจะไม่ได้เข้าเนื้อเท่าไหร่ ที่ต่างจะเป็นตัวเนื้อวัวครับ ขอชิ้นนี้นะ ชิ้นเล็กหน่อยน่าจะนุ่มกว่าชิ้นใหญ่ๆ เมนูเดียวกันแน่นะเชฟ texture ต่างกันแบบสิ้นเชิง คือมันไม่ได้เหนียวจนเคี้ยวไม่ได้ แต่มันเหนียวจนไม่น่ากินนะเป็นการทดลองที่เห็นภาพชัดเจนมาก ขอบคุณเวคอมเมเนียที่คิดอะไรดีๆแบบนี้ออกมาขาย เชฟยังเคี้ยวให้ละเอียดไม่ได้ ข้ามทุกอย่างที่คิดว่าจะซื้อคงต้องเอาเงินมาลงทุนสักหน่อยแล้ว ความแตกต่างระหว่างเนื้อวัวจากหม้อแรงดันและเนื้อวัวที่ต้มผ่านวิธีธรรมดามันแตกต่างซะจนใครหลายๆคนตกใจ พวกเขาไม่คิดว่ามันจะแตกต่างถึงขนาดนี้ เวลา สามสิบ นาทีของหม้อแรงดันและหม้อปกติมันต่างกันมากจริงๆ หากชื่นชอบอาหารประเภทนี้ก็คุ้มค่าแล้วที่จะลงทุน ยอดการสั่งจองและคนที่ไม่สามารถสั่งจองได้ทันมีเยอะกว่าที่เวคอนมิเนียนคาดการไว้มาก พวกเขาแก้ปัญหานี้โดยการเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อขายในวันที่เปิดตัวให้มากขึ้น เป็นอีกครั้งที่พวกเขาสามารถสร้างรายได้ได้มหาศาล แม้จะไม่เท่าหม้อทอดไร้น้ำมัน แต่ก็มากกว่าที่คิดไว้หลายเท่าตัว เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ สามสิบสอง นะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจคุณนักเขียน สิบเก้า กันยาด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะสวัสดีครับผมวาตานาเบ้ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยัง
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด